อร่อยจ้าเฮ้ย เหี้ยช่องอะไรวะ
เคช่องอะไรวะเนี่ยเฮียไม่มีคนติดตาม โอ้ my god ไม่มีคนติดตามไม่มีคลิป แม่งช่องดีจัดจัดเคช่องอะไรวะเนี่ยจริงอ่ะช่องโคตรดีเลย ไม่มีวิดีโอไม่มีอะไรเลย มีคนติดตามคนเดียว แม่นี่มันช่องคุณภาพ
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ ดับเบิลยู ที พี Caster Gamer อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแหมคลิปแรกตะกุตะกักประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คลิปแรกเลยนะฮะสำหรับช่องนี้เป็นช่องใหม่ มาแรงมาแรงมาก มาแรงแซงทุกโค้งแซงแม่งหมดอะไอ้เหี้ยแม่งเขาจอดรออยู่ที่อู่พามตามนั้นนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูกดไลค์กด subscribe ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวช่องนี้จะมีลง cast เกมแล้วก็ vlog ต่างๆ อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับในช่องนี้ แล้วก็จะมีลงเกี่ยวกับนู่นนี่นั่น มีอัปเดตหลายๆอย่าง เดี๋ยวก็จะลงไว้ที่ช่องนี้นะครับ เป็นช่องใหม่ของผม โอเค ก็ตามนั้นนะครับ คลิปแรกไม่มีอะไรจะพูดเยอะ เพราะไม่มีอะไรให้พูดตามนั้นนะครับ เจอกัน อี พี หน้าไม่รู้เป็นอะไรแหละแต่เจอกัน